วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเรื่องของอสังหากันนะคะ ก็เป็นช่วงที่น่ายินดีมากเลยนะที่รัฐบาลนะจะเริ่มเปิดประเทศวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองนะคะ และจะทำให้นะอสังหาตัวที่นะขยับมาและขายดีช่วงนี้นั่นก็คือเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากโรงแรมนั่นเองนะคะ เพราะว่า เมื่อเริ่มเปิดประเทศนะคะนักท่องเที่ยวนี่จะหลั่งไหลเข้ามาเทมาเลยทีเดียว และจะสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่ซื้อนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้คึกคักมากนะคะ นี่คือเป็นอีกหนึ่งข่าวดี เป็นสาระ ข่าวสารอสังหาที่นำมานะคะแบ่งปันกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน ก็อย่าพลาดนะคะ ไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ สนใจเรื่องการลงทุนตัวไหนยินดีให้คำปรึกษาและที่สำคัญตอนนี้ก็มีในเรื่องของโครงการรับนะขายฝากที่ดินทั้งกรุงเทพปริมณฑลและในโซนของต่างจังหวัดด้วยนะคะ ก็เป็นที่ดินสวยๆนะมาขายฝากกันได้นะคะ ยินดีให้บริการและรับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูไอด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนะติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ